สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมช่องซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับรับซื้อรถยนต์มือสองจำนวนมากให้ราคาสูงนะครับแล้วก็ขายรถยนต์มือสองสภาพสวยสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักนะครับผม วันนี้เราจะมาชมรีวิว Altis 1.8 Hybrid ตัว High กันนะครับปี 2019 เดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับเจ้า Altis 1.8 Hybrid ตัว High ปี 2019 นะครับผม เป็นรถที่ แข็งแกร่งทนทานประหยัดน้ำมันอะไรหาง่ายอะไรถูกนะครับเข้าศูนย์ได้บริการได้ทั่วประเทศนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบตัวไฮบริดนะครับโลโก้โดดเด่นด้วย ตัว สีฟ้าตัดนะครับเป็นโลโก้บ่งบอกความเป็น Altis นะครับ ไฮบริด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก กระจังหน้าดูหรูหราเหมือนรุ่นพี่ตัวแคมรี่นะครับผม ตัดด้วยตัวโครเมียม ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ที่โลโก้โตโยต้าจะมีตัว เรดาร์นะครับเซ็นเซอร์ช่วยเบรกนะครับ แม็กเป็นแม็กขอบ 17 นะครับสี two-tone สีดำตัดเงินนะครับดู ดุดันนะครับพร้อมโลโก้ตัวไฮบริด กระจกมองข้างปรับ พับเก็บไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับเนี่ยดู มุมข้างก็มุมไหนก็หล่อนะครับดูโฉบเฉี่ยว เป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน อะไร หาง่ายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศค่า maintenance ถูกนะครับประหยัดทุกอย่าง ทั้ง น้ำมันเป็นเครื่องยนต์ ไฮบริด เครื่องยนต์จะทำงานสลับกับแบตเตอรี่นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนัง เดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวนะครับทำให้ดูแบบมีอารมณ์แบบดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ตัว ข้างประตูก็จะเดินด้วยตัวโครเมียมนะครับเส้นสายด้วยตัวโครเมียม มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็ค่อนข้างสูงโปร่งนั่งสบายนะครับมีที่วางแขนกับใส่แก้วน้ำแก้วกาแฟได้ มีแอร์หลังให้นะครับ ทั้งคันก็จะให้เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับข้างประตูก็เดิน ด้วยตัวหนัง แทบจะทั้งหมด เนี่ยครับข้างหลังผมชอบข้างหลังมากดูข้างหลังแล้วแบบดูหล่อมากดูสปอร์ตมากนะครับ ให้อารมณ์เหมือนรุ่นพี่ตัวแคมรี่ครับไฟท้ายแบบ LED แล้วก็ตัดด้วยตัวโครเมียมโลโก้โตโยต้าพร้อมสี น้ำเงินตัดนะครับ มีฟินรีดลมให้ มีกล้องมองหลังให้ถอยหลังให้นะครับ park sensor ให้ด้วย2ตัวมาครบครับทั้งกล้องทั้งเสียง มาดูภาย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในข้างหลังกัน ข้างหลังนี่อัลติสตัวนี้ดูสวยดูสปอร์ตมากครับดูเหมือนรุ่นพี่ตัวแคมรี่เลยครับผม ราคาตัวนี้ผมจะเปิดไว้ 809,000 บาทนะครับราคาถูกมากออกห้างป้ายแดงอยู่ที่1,110,000นะครับ ซื้อมือสองประหยัดเงินได้ถึง 300,000 บาทนะครับผม เนี่ยครับข้างหลังจะดูลึกดูกว้างนะครับใส่สัมภาระได้เยอะแน่นอนถุงกงถุงก๊อฟได้หมดครับ ยางอะไหล่ยังไม่แตะพื้นนะครับ ยางอะไหล่ก็เป็นแม็กขอบ17พวก แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับเนี่ยฮะดูลึกดูใหญ่ใส่ของเก็บสัมภาระได้เยอะ พี่ๆที่จะหาไปขับแกร็บหรือว่า ทำธุรกิจต่างๆนะครับใช้ชีวิตประจำวันในกรุงเทพต่างจังหวัดประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมเลยครับแบตเตอรี่ทำงานกับ สลับทำงานกับเครื่องยนต์ครับ Blind Spot นะครับ แจ้งเตือนเวลา รถสวนมาข้างๆนะครับเหมือนพวกรถพรีเมียมเลย เวลาเรามองไม่เห็น มีเช็คลมยางมีปรับสูงต่ำตัวปรับไฟสูงต่ำนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ แต่ยังไม่ได้แยกอิสระนะครับ นี่เวลาสตาร์ทเครื่องก็จะขึ้นโลโก้โตโยต้านะครับ มี navigator มาที่พวงมาลัยก็จะเป็นปุ่ม cruise con ไอปุ่ม multi ปรับเครื่องปรับ control เครื่องเสียงนะครับฝั่งนี้จะเป็น cruise control นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงต่างๆเหมือนรถภาย option ให้เหมือนรถแคมรี่เลยครับ cruise control ก็คือเวลาเราวิ่งรถระยะไกลเนี่ย สามารถล็อกความเร็วได้ กระจกตัด แสงอัตโนมัตินะครับ หน้าจอก็จะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรแล้วก็จะมี navigator ให้ โหมดต่างๆ มาโหมดนำทาง navigator นะครับ แผนที่ภาษาไทยนี่ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับผม หน้าจอก็สามารถมองได้ ขนาดใหญ่มองได้ ชัดสายตาดีครับผม มีกล้องส่องหลังถอยหลังให้นะครับเนี่ยฮะช่วย save เวลาเราถอยเข้าซองหรือว่าในจุดอับเนี่ยเรามองเห็นได้ดี พร้อมเซ็นเซอร์ ข้างหลังเตือนให้ด้วย2จุดนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ มีตัวนี้เป็นชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless นะครับ มี Drive Mode มี Traction Control มี EV Mode นะครับ เกียร์ ออ CVT แล้วมีเบรกไฟฟ้า เบรกไฟฟ้าที่ทำงานอัตโนมัตินะครับ เวลาเราใส่เกียร์เนี่ยก็จะตัดอัตโนมัติเลย หรือว่าเราเบรกเราจอดเงี้ยใส่เกียร์ P ก็จะขึ้นอัตโนมัติ นี่ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ โดดเด่น รถใน ตระกูลไฮบริดประหยัดน้ำมันนี่ผมว่าไม่มีใครเกินอัลติสนะครับ แล้วราคาที่แบบถูกด้วย ประหยัดถูกอะไรถูกเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศ ประหยัดทุกอย่างครับ คันนี้ผมทำเงินดาวน์ไว้อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ ผ่อนได้นานถึง 84 งวด งวดละ 11,690 บาท หรือพี่ๆจะ ฟรีดาวน์ก็ได้ครับ รถมันจัดได้เต็ม จัดได้เต็มก็คือเราฟรีดาวน์ก็ได้ จะผ่อน 84 งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.79 นะครับ ต่อปี ฟรีดาวน์ได้ หรือว่าจะดาวน์แสนสองแสนสามแสนได้ ให้ผมทำราคาให้ได้นะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาถามผมได้ครับ เบอร์โทร 0958